โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม PS2 นะครับ เป็นเกมมวยปล้ำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเล่นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เรา มาลองเล่นเพื่อรำลึกถึงความหลังกันนะครับ มา เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่า hardcore นะครับ แล้วก็ 1-1 กับบอทนะครับ ตัวที่ผมชอบเล่นมากที่สุดเลยนะ เป็นตัวที่พิ้วนะ ต้องเป็นเลนะครับ อ๋อนี่ไง เลปะทะกับ ตัวที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็นอันเดอร์เทเกอร์ก็ได้อะ ไป มาลองดู ว่าจะสู้ได้ไหมฮะ ค่าพลังของเลมันจะน้อยกว่า Undertaker นะครับ เพราะ Undertaker มัน เก่งมาก แล้วตัวมันก็ใหญ่กว่าเลด้วย น่าจะอึดกว่าเลฮะ แต่ไม่สนใจฮะ กระทืบก่อนเลยฮะ อย่าลุก อย่าลุกมา จับ เบี่ยงฮะ ต่อย ต่อย ใส่ท่าก่อน เป็นไงล่ะครับ แต่ว่า เรื่องความพิวเนี่ย ตัวเราน่าจะดีกว่า Undertaker นะครับ เพราะเราเร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก เตะก้านคอ ขึ้นเชือก ตึ้ม อย่าลุกมา ลุกมาทำไมครับ เด้งเชือกหน่อยเพื่อน ตึ๊บ นี่แน่ ครับ นี่ อุ้ย มันเอาละ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่หลบได้ฮะ ให้มันเข้ามุมดีกว่า จับยกขึ้นเลยครับ นี่ ขึ้นเชือก Undertaker ก็ Undertaker เถอะ อย่าลุก อย่าลุก โอ้โห เกือบโดน อ๊บ นี่ อย่าลุก ลุกทำไมล่ะ อ๊บ มันแก้ท่า อ๊บ โอ้ กรรมการกูโดนเต็มๆ ต่อย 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 ดูดิ ขนาดเราโจมตีมันไปตั้งเยอะ ค่าสถานะตัวมันยังไม่เป็นไรเลย นี่ เล่นที่หัวก่อนแล้วกัน ตึบ ตึบ ส่วนใหญ่ท่าของเลมันจะเป็นพวกท่าล็อกหรือเปล่าวะ ไม่รู้ล่ะได้ไหมก่อน เนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นท่าจับล็อกนู่นล็อกนี่อะไรพวกเนี้ย โดนละ อ๊บ โดนละกู ปุ๊บ นี่ ไงบ้าง อี ปุ๊บปุ๊บ โอ้โหมันแก้ท่าคืน เราโดนโจมตีที่เรากระพริบเลยครับ เอาละฮะหัวเหลืองแล้วครับอันเดอร์เทเกอร์ตอนนี้ โดนหนักครับ ท่านี้แหละ แรงสุดแล้วผมว่า กดทำไมล่ะครับ ลุกมาก่อน ลุกมาก่อน ปาบเข้าให้ โดนแล้วครับ รอแก้ท่าเธออยู่นะจ๊ะ ปุ๊บ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหตัวเหลืองแล้วดูดิมันโจมตีเราไม่กี่ทีตัวเราเหลืองเลย โอ้โห โดนท่าไม่ตายมาแล้วครับ เอ้าแก้ได้เว้ย กดแก้เมื่อกี้ นึกว่าจะไม่สำเร็จแล้ว เอาอีกครับ กดทำไมล่ะครับกดไปไงก็ไม่ชนะ โดนละ โอ้โหโดนเนาะหัวเหลืองหัวส้มเลยตอนนี้ ต้องลองให้ดีฮะ damage เขาเยอะ เอา แก้ได้ เอ้า แก้ไม่ได้เฉย เอ้ย กดกูเลยเหรอ โอ้โห จิตใจมันทำด้วยอะไร นี่ ตกเวที ขึ้นมาดิวะ แกทากอีกละ ขึ้นไปข้างบน เอาแก้คุยแล้ว แก้แล้วครับ แย่แล้วตอนนี้ โอ้โห หลบได้ เตะหน้าไป โอ้โห ง้างหมัด ลุกลุกลุก โอ้โห เมื่อไหร่เราจะใช้ท่าไม่ตายได้บ้างนะ โดนแม่งอย่างเดียวเลย เตะยอดหน้า นี่ เรียบร้อยครับ ท่าไม่ตายเรามาแล้ว 619 1 ได้ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ อึดอ่ะ อึดนะมึง ถอยก่อนฮะ มันมีท่าไม่ตายอยู่ Undertaker มีท่าไม่ตายต้องระวังให้ดีฮะ นี่ นี่ ต้องเล่นแบบนี้ฮะ เล่นแบบฉลาดหน่อย อะไรวะ อะไรวะ ยกมือ อะไร อะไร โดนแล้ว แก้ได้ไหม แก้ได้นะ เอา ผมกดอยู่เมื่อกี้ นี่ จะนอนก็นอน จะนอนก็นอน จะ โอ้ ปรับ ปรับ ต้องใช้อาวุธไปเนี่ย เอ้า ลงมันเอาอาวุธมาว่ะ มา กูขออาวุธมึงอะ อาวุธมึง กูขอ นี่ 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 เอาให้หัวแตก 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 ลุกมา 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 มึงเอามาเล่นเองนะครับ กูไม่ได้เอาขึ้นมานะ มึงต้องการจะใช้ กูไม่ได้ตั้งใจเล่น เอาลุกมาได้ท่าไม่ตายละ ปุ๊บ โอ้ย โอ้ย ถอย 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 เอา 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 โอ้ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ โดนแล้ว โดน โดนรัวๆเลย เฮ้ย อย่าโกงเนี่ย อย่าโกง มา ขอท่าไม่ตายด้วยเพื่อน ปุ๊บ อ้าว กูถอยละ ไปละ จึ๊บ เรียบร้อยครับ ขึ้นไปครับ หยิบอันนี้ครับ หยิบ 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 ท่าไม่ตาย เรียบร้อย ปิดบัญชี กดเลย โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ